เว้นคำที่ผมให้เข้าใจไหมเหมือนเกมมาตามนัดเคยดูไหม ใบคำอะไรเงี้ย เหมือนสมมติกระเป๋าก็บอกว่าไอ้ที่ใส่ของอะไรเงี้ยแบบนั้นได้แต่ห้ามพูดคำนั้นถ้าพูดคำนั้นตัดคะแนนหรือว่าคำฟาวไปไม่ได้เราจะดูว่าทีมไหนที่ได้คะแนนเยอะที่สุดครับทีมก่อนๆนู้นได้เกือบ20คำ ครับก็ให้เวลาทั้งหมด7นาที พร้อมไหมหายเหนื่อยหรือยัง
หายแล้วพร้อมพร้อม
พยายาม
พร้อม
พูดเยอะๆคนใบ้ก็พูดเยอะๆคนที่ทายก็พูดออกมาเยอะๆเดี๋ยวคำมันจะออกมาเอง
เดี๋ยวสองคนนะกรรมการเหรอ
นะครับ กรรมการ
ทำท่าได้ไหม
ถ้าได้พูดได้
ไม่นะ
ได้หมดแต่ห้ามพูดคำนี้คำที่ผมจะให้
ห้ามพูดอย่างเดียว
พูดได้พูดได้แต่ห้ามพูดคำใบ้
เออ
โอเคเข้าใจนะครับ เดี๋ยวให้ออกมาทีละคนคนละคำสลับกันจับเวลาทั้งหมด7นาทีนะครับ
ใส่แว่นนี่
ใครทายใครก็ได้ในกลุ่มใช่ไหม
ใครตอบก็ได้ใช่ไหม
ไม่ตอบช่วยกันตอบได้เลย
เชื่อตอบ
นะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ
7นาทีนะครับเอาเริ่ม
อะไรอ่ะ
หลอกหลอก
ไข่
ไข่เจียว
ไข่
ไข่เจียว
โอ้โอ้โอ้
ไข่ไก่
โอ้โอ้โอ้
ไข่ม้าไข่เยี่ยวม้า
ไก่มา
ไข่เยี่ยวม้า ไข่ม้า
อย่าหลอกให้โดยโอ้หลอก
เห่า เห่า เห่าไก่ เร็วเลยเห่าเห่าเห่า
ไข่งูเห่า
งูเห่า
รอก่อนจะรอก่อน
ไก่
ไก่
ไข่
โอ้โห
ไข่เห่าเห่าไข่
เท่าตา
ไม่ใช่ไข่เห่า
ไก่เฮา
เอาไปก่อนได้ละ
มันบินได้มันบินได้แล้วก็เดินแบบนี้
เป็ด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 
แล้วก็มันอยู่ไม่ใช่บนดินอ่ะ
นกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำโอ้โหเร็ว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 
โอเค
เอา ไปไม่ถูกเลย
สาม สามคำสามเท้า
ถูก
ที่ว่าตายไปแล้วเขาเรียกอะไร
ศพ
ที่ว่ามันชอบมันหลอกได้อะ
ผี
ที่ว่าตรงข้ามกับออกอ่ะ
ผีเข้า คลอดคลอดอะไรคลอด
เกิด
คลอดคลอด
ลูก
ลูกแล้วก็ โยนอ่ะโยนแล้วก็มี1 2 3ออกมา1 2 3
ลูกโยนลูกเต๋า กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
คนนำผู้นำของทหารเป็นผู้นำ
จ่า
จ้า
หมวด
พันเอกพันเอก
คนเกิดลูก
ผู้บังคับบัญชา
แม่
แม่
แม่ทัพ
ครับ
ถูก
แมว ยุง
ตบยุง เสียงยุง
แมว
ตบยุง ท้อง
มีอะไรตอบมาได้เลย
ยุงเกิดลูกน้ำเหรอลูกยุงถูกแล้วเมื่อกี้ยุง
ยุงยุงคลอดยุงคลอดยุงเกิด
ยุงลาย
ยุงได้
ยุง
ยุงก้นป่อง นี่
หู
แล้วก็ไม่หนัก
เบา
เรากำลังหาอยู่นะว่า
ไอ้ อันเนี้ยอะไร
ฟันฟันฟัน
ที่ว่ามัน
ไม้จิ้มฟัน
แก้วอ่ะกินของแก้วอ่ะ
เสียวฟันเสียวฟัน
มา
ปัง
ปืน
ปืน
ที่คลอดเมื่อกี้
ลูกปืน
ปืนลูกปืน
อ่ะใส่ใส่จดหมาย
ปืนลูกรถเหรอ
ใส่จดหมายอะไรใส่จดหมายจดหมาย
ซอง
ซอง
เออ
ปืนลูกซอง
ปัดอะไรวะยกถลอกถลอก
ถูถู
ถู
ถูทาเช็ดเช็ด
เช็ดเช็ด
เช็ด
เช็ด
เช็ดอะไร
เช็ดปาก
เช็ดปากปากเปียกเช็ดปากเปียก
เช็ด
อยู่ในน้ำอ่ะ
เช็ดเป็ด
ถูกถูก
เช็ดเช็ดเป็ด
เช็ดเป็ด
เอาไว้
แล้วก็เจ้าป่า
อาเสือ
ได้
พูดได้
นาลู
ฮะ
นกหัวขวาน
นาลูนาลู
กาฟากาฟากาฟา
พูดไม่ได้ฟาวฟาว
แข็งแรง
กล้ามที่ว่าอยู่กับกุ้งอ่ะ
กุ้งกล้าม
กุ้งกล้ามกราม
ไม่ใช่ที่มันมี
กั้ง
ที่ว่ามันมีขาเยอะๆอ่ะ
ปู
เออ
ปูกล้ามกราม
อีกเมื่อกี้
ปูได้ปูได้ปูได้แล้ว
ปูกล้ามดาบ
ไม่ใช่
ปูนา
ปูยิ่งลักษณ์
อะไรมาปูมันมีอะไร
ปูม้า
ปูมีอะไร
ขา
อีกอันนึงอ่ะ
ที่มึงชี้เมื่อกี้
กระโดด
อันเนี้ย
ปู
นี่มีกล้ามกล้ามกล้ามปูกล้ามปูมีกล้าม
สลับกันแหละ
กล้ามปู
ซามูซามูเรียกว่าอะไร
ผักชี
ผักชีโรยหน้า
โอ้โหคำนี้เหมาะกับมึงที่มึงเข้าบ่อยๆอ่ะ
ปิดดึงดึงดึง
ที่บังแดด
ที่บังแดดหน้าต่าง
มัน
มันรูดมันรูด
ขา
ขา
ขานี่ขาปิดขาเปิด
ขาเปิด
อีก1 นาทีนะครับ
ขาอ้าขาขาอ้า
ขาอ้าอ้ากล้าง
อาขวา
เปิดอ้า
อาก้า
เปิดอา
เปิดขา
เปิดขา
ไม่อย่าพูดเลย
ข้ามข้ามข้ามได้ไหมข้าม
ใบ
ข้าม
อ้า
ข้ามข้ามไปวะ
เอาไปว่า
กลางขา
อีก30 วิ
อย่าดม
เฮ้ยต้อง
นิดนิดนิด
อ๋อ
เอาไป
เนี่ยคนกันว่ะ
ไก่อันนี้อะไรที่เรามาผัดอ่ะ
เปล่าครับเปล่าพูดเอาหมดเวลา
โอ้
ข้ามข้าม